สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามกันต่อเงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งทางธกสนะครับดำเนินการโอนให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างต่อเนื่อง โดยในปีนี้นะครับก็เช่นเคยช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่รับรวมสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะครับโดยที่วันนี้ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอน สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับก็ได้แก่หนองบัวลำพูเลยร้อยเอ็ดมหาสารคามสกลนครอุดรธานีนครพนมหนองคายมุกดาหารแล้วก็บึงกาฬนะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็ได้รับเงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับ หลายๆจังหวัดในภาคอีสานนะครับต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยว่าจะได้เงินเมื่อไหร่นะครับแอดมินก็นำข่าวมาบอกเช่นเดิมคุณผู้ชมครับ มีดีลการโอนเงินทั้งหมด ห้า วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทีนี้เนี่ยนะครับก็จะเหลือในวันพรุ่งนี้คือวันที่ หนึ่ง ธันวาคม แล้วก็วันถัดไปคือวันที่ สอง ธันวาคม ทีนี้นะครับในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมมีดีลการโอนเงินอีก ห้า จังหวัดนะครับแล้วก็วันที่ สอง ธันวาคม มีดีลการโอนเงินอีก ห้า จังหวัดนะครับสำหรับจังหวัดที่อยู่ในโซนภาคอีสานที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับก็จะประกอบไปด้วย นครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ชัยภูมิยโสธรอุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญขอนแก่นแล้วก็กาฬสินธุ์นะครับซึ่งก็สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าจะได้วันไหนแอดมินแจ้งรายละเอียดนะครับตารางการโอนเงินดังนี้ครับคุณผู้ชม ในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับโอนห้าจังหวัดภาคอีสานได้แก่ นครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ชัยภูมิแล้วก็ยโสธรย้ำนะครับในวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกโอนห้าจังหวัดภาคอีสานได้แก่ นครราชสีมาสุรินทร์บุรีรัมย์ชัยภูมิแล้วก็ยโสธร แล้วก็วันสุดท้ายรอบการโอนรอบนี้นะครับคือวันที่สองธันวาคมหกหกนะครับอีกห้าจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานได้แก่อุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญขอนแก่นกาฬสินธุ์เดียวโอนเงินวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้าจังหวัดโซนภาคอีสานได้แก่อุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญขอนแก่นแล้วก็กาฬสินธุ์ก็ครบพอดีเลยนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดตารางการโอนเงินทีนี้นะครับคุณผู้ชมบางคนนะครับอาจจะได้เงินก่อนนะครับเนื่องจากว่าบางพื้นที่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโซนภาคไหนก็ตามบางพื้นที่นะครับถ้าเกิดว่าเขามีการดำเนินการนะครับในการส่งรายชื่อได้สำเร็จก่อนเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้รับเงินก่อนนะครับอาจจะไม่ตรงตามแผนไปซะทั้งหมดเลยนะครับบางคนอาจจะได้ก่อนอะไรประมาณนี้แหละนะครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับสำหรับในส่วนของตารางการโอนเงินนะครับของเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวนะครับทีนี้เนี่ยคุณผู้ชม สำหรับในส่วนของการเช็คนะครับคือเราเช็คเป็นอยู่แล้วสถานะการรับเงินนะครับไปที่เว็บไซต์นะครับแอดมินมีเว็บนะครับสามารถที่จะกดเข้าไปเช็คได้นะครับใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักเข้าไปคุณผู้ชมก็สามารถเช็คได้นะครับสถานะก็จะอัปเดตขึ้นมาใครที่เป็นเกษตรกรนะครับได้รับเงินช่วยเหลือมาหลายปีเนี่ยประวัติขึ้นมายาวเลยนะครับแล้วก็โฟกัสไปที่ปี หกหกทับหกเจ็ด นะครับถ้าเกิดว่าอัปเดตเป็นปีปัจจุบัน หกหกทับหกเจ็ด เนี่ยนะครับแล้วก็สถานะอยู่ระหว่าง การดำเนินการเนี่ยนะครับก็รอรับการโอนเงินนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับคือมีดีลการโอนเงินที่เป็นดีลวันนี้นะครับก็คือเงินเข้าแล้วสิบจังหวัดเงินเข้าแล้วนะครับสามารถที่จะไปกด นำมาใช้จ่ายนะครับหรือว่านำมา ใช้ในสิ่งที่เรานะครับอย่างเช่นค่าเก็บเกี่ยวค่ารถเกี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับคือในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยนะครับได้รับการช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับย้ำว่าหนองบัวลำพูเลยร้อยเอ็ดมหาสารคามสกลนคร อุดรธานีนครพนมหนองคายมุกดาหารแล้วก็บึงกาฬได้รับเงินนะครับในการโอนเงินทีนี้สำหรับนะครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับโอนเข้าบัญชีแล้วแหละนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทำ เอ ที เอ็ม ต้องไปเบิกถอนที่ธกสนะครับแต่ละสาขานะครับที่ท่านใช้บริการอยู่ติดตามนะครับประกาศของธกสแต่ละสาขานะว่าเขานัด นะครับในการนัดหมายเนี่ยเบิกถอนได้ในช่วงของวันไหน เพราะว่าเขาต้องนัดเป็นหมู่บ้านเป็นตำบลนะครับเนื่องจากว่าในส่วนของปริมาณนะครับการให้บริการในแต่ละวันเนี่ยนะครับจะให้ทีเดียวทั้งอำเภออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้นะก็รอนะครับในส่วนของตารางนะครับ การถอนเงินที่เคาน์เตอร์นั่นเองคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าแอดมินมีเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับตารางนะครับนัดหมายในส่วนของการเบิกถอนเงินนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสวัสดีครับ